ก่อนแล้วจำนวน3 บาท
<laughs> สวดมนต์
สาธุ
สวดมนต์
ถวายหมู่คู่เด้ แล้วเสร็จแล้วก็เก็บไว้ออกพรรษาเสร็จแล้วก็จังออกพรรษาเสร็จแล้วก็จะมาแจกกันในผู้ละ5 บาท พอพอนี่20 30ปุ่น20กว่าปะกูละคำ50ปุ่นได้แต่ว่าปัญญาปา 20มันน่ะ
โอ้
สวดมนต์เฮือนคนตาย ทั้งเอาผีออกป่า ทั้งสวดมนต์บ้าน3 คืน ได้ผู้ละ50 สตางค์
แต่ผมมาอยู่ปัญญาปานี่ขึ้นแล้วขึ้น3 บาทแล้ว
ขึ้นหลาย
รูปละ3 บาทมันก็พอแจกกัน
ซุมื้อ ซุมื้อนี่200เพิ่นว่าน้อยโพดเด้อย่างน้อย500
สามสองแล้วเขาจมแล้วพระ
ค่าโทรศัพท์บ่พอ
บางเทื่อนี่ขั้นเพิ่นบางเทื่อนี่เทศบางเทื่อนี่บางเทื่อก็ ไม่ออกขึ้นมา ยืนเวลาเหี่ยวก็ยืนอย่างเหี่ยวคืองัวคือควายหลายไม่ออกบางบ่สอนหมู่แน่สอนลูกสอนหลานแน่ พระอาจารย์ย่างไปเมื่อก่อนเหี่ยวจากจากอยู่นอกซ่าน เทศได้นี่
โอ้
เพิ่นก็
รู้เลยว่าติครับผม
บ่ไม่ออกบางไม่ออกไม่ออกสีหาเหตุก็ไม่ออกสี
<chuckles>
คุ้มเจ้านั่นล่ะตัวการเพิ่นว่าว้าหลวงพ่อพระอาจารย์ก็บ่พูดว่าหรือเพิ่นว่า
โอ้
เขาจะบ่ได้เอิ้นห้องหลวงพ่อเด้เขาเอิ้นพระอาจารย์เด้เขาจะ
ครับ ครับผม
ยุคก่อนบ่มีดอกหลวงพ่อหลวงพี่น่ะมี
บ่มีดอก
ครับผม
ครูบาน่ะ
ครับผม
อย่างเฮานี่เป็นคันแม่นพวกกรุงเทพเป็นมหาครูบามหา
ครับผม
บ่มีพระอาจารย์น่ะบ่มีดอกพระอาจารย์น่ะพระอาจารย์เขาฟ้องก็บ่พูดบ่หรือเพิ่นว่าอ้ายข้อยเห็นกับตาแล้วน่ะเทศได้นี่
ป๊าดโถ
เสร็จแล้วก็ไปแล้วอะไรล่ะ
เพิ่นรู้หมดว่าติครับ
อัน
มันฮู้หมดเลยนะ
<chuckles> โอ้
ยาคู่ยาหยังมีเบิดเลยเดี๋ยวยาคู่หลายเนาะผม
ครับ
มันจัง
เดี๋ยวสิเรื่องเราเป็นอันนี้ประทับใจที่สุด
ครับผม
มีเฮือนคุ้มไปทั้งพุ่นนะคุ้มนั่น เฮาอยู่3 ปีออกลูก3 เทื่อ
อืม
วัดบัญญาปานี่เขาเคยเห็นเงือกเทื่อหนึ่งได้ งูใหญ่เคยเห็นเทื่อหนึ่ง
โอ้
ปอนี่พวกเฮาพระเณรอยู่วัดนั่นสิมักเล่นน้ำเลิกเรียนจากพุทธคำเล่นน้ำก็ต้องตามต้องตามห้วยผ่านว่าน่ะเพิ่นสิบอกอยู่น้อย3 มื้อห้ามเล่นน้ำเด้อเขามาเตือนแล้ว เขามาขออนุญาตพระอาจารย์ว่าเฮาว่าเขาสิขอเล่นน้ำตกตลอดโอ้ยฝนตก เพิ่นนี่เฮ็ดแท้ๆอยู่วัดปัญญาป่าน้ำสิท่วมหมดไปต่างๆท่วมมีมื้อหนึ่งเนาะเฮาสิเพิ่นสินอนอยู่ข้างในเฮาสินอนข้างนอกกุฏิหลังติดติดติดทั้งพี่ละทาง
ครับผม
กุฏิหลังนั้นคือหม่องห้องน้ำซุมื้อนี่ล่ะ
ครับผม
มันสิเป็นห้วยไปทางไปปานนี้เพิ่นห้องนอนข้างในมันเป็นเฉลียงอยู่ห้องข้างนอก ประตูมันสิเอาฝาไม้ไผ่เลื่อนออกเลื่อนเข้าปิดปิดมัน ปานนี้ แล้วนึกประมาณสักตี 6 ทุ่มตี 1ก็แก้พุ่นน่ะเดี๋ยวนะ เจ้าอย่าเบิ่งเงือกบ่อย่าเบิ่งพญาสมัยก่อนเขาบ่เอิ้นว่าไอ้
ยา
พญานาค
เอิ้นเงือก
ครับผม
เงือกบ่ แต่อย่าย้านได้เพิ่นว่าค่อยๆเลื่อนไปว่า หน่อยหนึ่ง เขาสิกลับวังกลับเมืองเขาแล้ว เขาฝนมันสิเซาแล้ว เขามาบอกวันหนึ่งเพิ่นว่า
เขามาขอลา
ในหนึ่งมาจากศาลานั่นพุ้นแล้ว อาลาดอาลาดส่ำต้นบักพร้าวเนี่ย วืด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  ฟ้ามันแลบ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 ไปนี่เพิ่นน่ะ เหลียวเห็นหัวตั้งผู้ผู้มา อย่าย้าน อย่าย้าน พุทโธ พุทโธไว้ เขาบ่เฮ็ดหยังดอกเพิ่นว่า มา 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 อวยลงไปหน้ากุฏิก็ลงไปตั้ม กระโดดน้ำ ตึมเข้าไปแล้วเพิ่นว่า ในหนึ่งฝนเซามิดเลยบัดนี้ ศักดิ์สิทธิ์แท้ๆ พอตึมเท่านั้นน่ะ เขาไปแล้ว เขาเซาเล่นน้ำแล้วเพิ่นว่า เขากลับวังเขาแล้วเพิ่นว่า เสร็จแล้วฝนเลยนะ บ่พอยามมื้อเช้า ไปบิณฑบาตน้ำแห้งมื้อน่ะ ลงโกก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 เลยนะ สุดยอด อันนี้เห็นกับตาเลย บ้านจำปาเห็นกับตาเลยเนี่ย เล่าเรื่องคนออกลูกบัดนี้ ประทับใจเนี่ย เฮือนนั่น ประมาณสักเดือนสิงหา กันยา ช่วงสิงหานี่แหละ มันออกดีแท้ๆ ประมาณสัก 4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มมาแล้ว ย่างน้ำจอกๆ มาแล้ว
เฮือนเดียว
มา เฮือนมา คนมา เจ้าน้อย เพิ่น อาจารย์เขาฟ้องนอนแล้วบ่ เพิ่นว่า เพิ่นได้ยินเสียง เพิ่นว่า ใคร ผู้ใดล่ะ พอออกได้แล้ว เพิ่นว่า เปิดป๊อบแป๊บออกมา โอ้ย เพิ่นว่า พระอาจารย์เอ้ย อีนั่นออกลูกอีกแล้ว เพิ่นว่า ห้าม โอ้ย ห้ามมันนี่ บ่ปีกายก็ออก แต่ว่ามันเข็ดมันหลาบ เพิ่นว่า นี่ออกอีกแล้ว ไปเจ้าน้อยไปเอายา เพิ่นว่า ไปคืน เพิ่นว่า จุดตะเกียงไอ้นั่นไปก็ไปเอายา ห่อนั่นห่อนี่เด้อ ยาสมุนไพรเพิ่นน่ะ ห่อนั่นห่อนี่เด้อ เพิ่นว่า นะ มึงจะมานอนด้วยกันนี่ก็ได้นี่
ไม่แล้วครับ
มึงจะนอนที่ไหน
ไปกางเต็นท์ครับ
มานอนนี่แหละ ไป
คาใจ คาใจ
ต้องรู้
ไอ้พวกผู้ชาย โยมผู้ชายสินั่งเสลียงทั้งพี่ ยังจำภาพเขาเป็นเสลียงเฮือนมาจังซี่ แม่ชีไฟเขาอยู่ทางพุ้น หม่องที่ออกลูกอยู่ทางพุ้น ทั้งพี่ ทั้งพี่ พวกผู้ชายเขาสิมาโฮมกัน พวกแม่ออก แม่ออกบางสิไปจับแม่ออกเป็นหมอตำแย เพิ่นเขาก็เอาทรายเอาหยังมาเด้ เอาทราย คือผีมันจะปาดุ เอาทรายเอาน้ำมนต์มา เพิ่นก็เฮ็ดน้ำมนต์เสกให้ออกง่ายไปต่างๆ เสร็จแล้วเอาน้ำมาก็ไปโปะอยู่ใต้ เพราะผีปอบมันหลายเด้
ตัวนั้น ไม่ธรรมดา ตัวนั้นมันผีปอบเลยผม
ผีปอบเป้า ผี
ผีพาย
ผีพายนั่นน่ะ แล้วเสร็จแล้วเพิ่นก็เสกเนี่ยให้เขาไปหว่านก่อน ว่าเสร็จแล้วก็เสกน้ำมนต์ออกกิน บัดนี้ ไอ้แม่อีนางนั่นบัดนี้ จัญไรอย่างหนึ่ง เวลาสิออกลูกนี่ เอาผ้าขาวม้าคล้องคอผัวก่อน เป็นโรคจิตชนิดนี้ ให้ผัวจ้องผัวบัดนี้ ก็ย้างผัวว่า โอ้ย บาแต่ฮับ ตาบ่ได้รับแต่ไหว้บัดนี้ กูเข็ดกูหลาบแล้ว กูมีอดีตแล้วต่อไป เพิ่นว่า เพิ่นย้างผัวบัดนี้ หลวงพ่อเพิ่นฮ้อง ปีกายมันก็ว่าจังซี่ละ ปีนี้มันว่าอีก หัวแล้วบัดนี้ บรรยากาศเครียดๆ ก็เลยหัว คนนึง คอยห้อยหนึ่งก็แว่แว่แว่ เอาออกแล้วบัดนี้ ช่วงนั้นเพิ่นก็มนต์น้ำมนต์หยังให้กินก็ เอ้า สักพักหนึ่งก็ปลอดภัยแล้วบัดนี้ ไปกลับเพิ่นว่า แล้วลงกลับได้เลย เขาเจ้าว่าของเขา ไปก็อยู่คนละส่วนบัดนั้น แต่ไปให้กำลังใจเขาเจ้า โอ้ บ่ปานนั้นเด้ ไอ้หลวงพ่อบ้านจำปา เฮ็ดกับท่านบ้านจำปา เขาเจ้าต้องถึงจิตถึงใจเขา ดึกๆ เที่ยงคืนก็ต้องอันนั้นนะ
ผีปอบ
ก็ได้ไปติ
ผู้ที่สามก็ขึ้นไป เฮาจึงบอกว่าเนี่ย เฮาไปเล่า เล่ากับคนนั้น เขาเจ้าก็ว่ามันผู้ใดบุ เขาเจ้าบอก เขาบอกลืมซะ เขาจะเบิ่งเด็กน้อยสามคน ตอนนี้มันสิเฒ่าแล้ว พอปี 02 03 04
จำเขาได้อยู่บ่
ที่เฮาอยู่ 02 จำพรรษา 03 04 05 จังมาอยู่กุดคำ
ครับผม
แม่เขาคนละคน
จักมันผู้ใดจะมา เฮาก็ลืมลูกผู้ใด
นั่น สมมุติจักแม่เขาสิไปถามว่าลูกเขาสิไปพ้อจังได๋
คือเขาเป็นเด็กน้อยบ่ได้สนใจว่าหลวงพ่อเพิ่นว่าแล้วบัดนี้ผู้หนึ่งบัดนี้บ่ออกบัดนี้ มนต์จังได๋ก็บ่ออก หลวงพ่อหมดปัญญา แม่ออกบางเจ้าจัดการเพิ่นว่า แม่ออกบางก็จกเลยบัดนี้
ครับ
เป็นเราเฮียนมาได้หัวจะจก
โอ้ เป็นหมอตำแย
จกมา จกมาแล้วบัดนี้ จักแล้ว พอออกมาเสร็จแล้วไปถามมันนี่ แม่ออกบาง เจ้าเอามือใดจกว่าซั่น พระเณรสไตล์บ่ให้แม่ออกบางใส่บาตร ขี้เดียด
ปิดประตูในยุ่งสิ
หลวงพ่อเพิ่นว่า เฮ้ย ออกมาจากห้องนั่นละ เพิ่นว่า ยังเพิ่นว่า หัวเฮ้อๆ แล้วก็แล้วบัดนี้ หลวงพ่อมันจำปานี่เพิ่นสิหัวแล้ว เวลาคนไปฟ้องเพิ่นนี่นะ ถามว่า หลวงพ่อเณรนั่นเฮ็ดจังซั่น อย่าหัวมาได้ คันมันบ่ย้านบาป เพิ่นว่า คนลักเงิน เณรลักเงินเพิ่นนี่ก็ เพิ่นยังไป เพิ่นจะไปจับมันได้ มันแค่นี้มันก็ทุกข์พอแฮงแล้วล่ะ เพิ่นว่า จะไปจับไปจองมัน ก็อย่ามันดอก มันเอาไปซะ เพิ่นว่า มันเอาไปหลายปานใดล่ะ เพิ่นว่า เอาไป 80,000 ว่าซั่น ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ละ 50,000 เออ ให้มันไปซะ เพิ่นว่า อย่าไปจับมันเด้อ เพิ่นว่า มันแค่นี้มันก็บาปพอแฮงแล้วล่ะ เพิ่นว่า สุดยอดแท้ๆ เลยบัดนี้ บ่ธรรมดา ของเพิ่นนี่
เพิ่นคิดว่า
เจ้าอยู่นี่
นั่นแหละ แต่ว่าไผอยากดังนี่ให้ไปยืมเงินหลวงพ่อ หลวงพ่อ ข้าน้อยติดเรื่องติดราว เพิ่นว่า ลูกไปเป็น ข้าน้อยขอยืมเงินในสักพันสองพัน เอาแม่ เพิ่นว่า ถามเณรดูอยู่ในโอ่งมันมีอยู่บ่ เอาไปโลด เพิ่นว่า พอเอาไปปั๊บนี่ ยังบ่ทันไปบิณฑบาต เจ้ายืมเงินข่อย บ่ได้เสียมาคืน เอ้า หลวงพ่อหาก็ยืมมาเมื่อวาน ให้กระทวงไว้ เพิ่นทวงซั่นน่ะ บ่ว่าแต่ยืมเงินพระคือกันนี่ เจ้าคุณพระนี่ ถืกเพิ่นไอ้นั่นตลอด ถืกเพิ่นไอ้ทวง พระคุณนาย เพิ่นว่า เจ้ายืมผ้าข่อยเอามาคืนแล้วบ่ เพิ่นว่า โอ้ย หลวงพ่อยังบ่แล้ว เพิ่น เจ้ายืมธงข่อย เจ้าเอามาคืนแล้วบ่
บ่ ซั่นแม่นเจอผมก็สิสำบายอยู่เด้ ผมพ่อแม่ครูอาจารย์
เพิ่นน่ะเว้าแล้วก็แล้ว เพิ่นจังซั่น
ซั่นเจอหลวงพ่อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์
โอ้ย สุดยอด
อย่าไปยืม ขอ
ของเพิ่นนี่สุดยอด
ขอมันบ่เป็น สุดยอด ซั่นพระเรายืม
ส่วนหลวงปู่มหาเทือนนี่คนละแนว
เพิ่นเลยทวงเฮา
ปู่มหาเทือนนี่
มันย้านเฮา
หลวงพ่อเป็น
เตือนสติ
ครับ
เพิ่นสิแพงที่สุด อุปัฏฐากคนนั้นเพิ่นนี่ หลวงปู่กุลคำนี่ แต่ก่อนนี่พระอาจารย์ใหญ่ เพิ่นนี่สิบ่มักนั่งสมาธิ เพิ่นสิมักเดินจงกรม มื้อหนึ่งเพิ่นสิได้ 1,000 เที่ยว 500 เที่ยว เพิ่นสิบ่ขาด ฉันเช้าแล้วปั๊บเพิ่นสิ คันบ่ได้สอนหนังสือ เพิ่นก็เดินจงกรม แล้วเพิ่นสิบันทึกไว้ วันนี้ พอวันนี้ข้าพเจ้าทำงานได้เท่านั้นเที่ยว 7 มื้อเพิ่นสิบันทึกไว้ บันทึกนี่ตอนเพิ่นมรณภาพเนี่ย อาจารย์พาดบ่รู้เก็บไว้บ่หมด เพิ่นสิเขียนไว้โลดว่า เท่านั้นเที่ยว เท่านี้เที่ยว พอครบปี ปีนี้เราได้กำไร ปีนี้เราได้ขาดทุน คือกำไรที่นั่นบ่ที่
นี่ถวายไว้ให้เพื่อนครับ
ไว้หยัง เพิ่นแบบผู้ดี เป็นเพิ่นที่นั่น อยู่นำเพิ่นนี่นะ นอกจากสรงน้ำเท่านั้นน่ะ เพิ่นบ่เคยเอาจีวรออกจากเจ้าของเด้
ครับผม
นั่นไป ฉันข้าวนี่เว้ย ห่มบ่ห่มผ้านี่เป็นเรื่องโลดอะ มีคนก็ตาม บ่มีคนรับแขกรับคนนี่คือนอกจากทำกิจ เพิ่นจะทำกิจเนี่ย ทำกิจนี่นอกจากเพิ่นตีตา ทำกิจทำหยังยังห่มผ้าอยู่
ครับ
หลวงพ่อกุลคำนี่ หลวงปู่กุลคำสุดยอด เป็นผู้ดีอีหลีต่างๆ เลย ไอ้เพิ่นอาจารย์จวนไปกราบหลวงปู่ขาว เพิ่นว่า เออ ท่านเพิ่นมาหาเพิ่นนี่ เพิ่นได้ตอนที่เพิ่นสิละสังขารเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นเอามรณสติเป็นอารมณ์ว่าซั่น กว่าสิว่าจั่งซั่น จักเพิ่นได้ตอนใดเนาะ หลวงปู่จวนเฮ็ดบุญ 7 มื้อมาแวะกราบ แล้วเพิ่นก็ไปกราบหลวงปู่ขาวอยู่ กราบหลวงปู่ขาวอยู่ไอ้วัดถ้ำกลองเพล เพิ่นเลยขับไปมาทำบุญนำ เพิ่นก็เลยประชุมพระสงฆ์ว่า เพิ่นหลวงปู่วัดถ้ำกลองเพลสั่งความมาว่า ให้พากันปลาบปลื้มจิตใจนำเด้อ ว่าครูบาอาจารย์เฮาบ่แม่นธรรมดาว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นไปบริกรรมตอนที่เพิ่นสิละสังขารว่าซั่น ไป ก็สิแม่นอยู่ต่างๆ เนี่ย ได้ปฏิบัติครูบาอาจารย์เนี่ย อย่างหลวงตานี่ก็บ่แม่นธรรมดา หลวงตานี่ก็เห็นคู่กันเนาะ เห็นหลวงตาแตง ก็เห็นหลวงปู่คำฟองบัดนี้ ต่างๆ บัดนี้ ก็ได้ปฏิบัติค่อยๆ แต่ก่อนก็บ่ได้ใกล้เพิ่นเท่าใดดอก พอเริ่มไปอยู่กรุงเทพฯ เนี่ยล่ะ เป็นเณรก็ได้ปฏิบัติห่างๆ ไปอยู่กรุงเทพฯ เนี่ยล่ะ เริ่มออกมาเฮ็ดบัดนี้ เพิ่นอาจารย์สวงนี่ เพิ่นสิเชียร์ เพิ่นว่า คนไปอยู่กรุงเทพฯ ก็หลายพอแฮงแล้วล่ะ บ่มีผู้ใดกลับมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดเมือง มีมหาชัยทวีองค์เดียวล่ะมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดเมือง เพิ่นว่า เพิ่นเลยพามากราบเท้าหลวงตาแตงบัดนี้ เอากันนั้นไป เพิ่นก็ให้โอกาสเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ต่างๆ เมตตากัน นี่คือมาเฮ็ดโรงพยาบาลนี่แหละที่เพิ่นเมตตาสูง หลวงตา ไปเฮ็ดงาน คุยฟังผู้เฒ่าคุยมันบ่มืดบ่ได้แล้ว